l อลเซเรนต์ Hello, สวัสดีนะักเรียนระดับชั้นเกรดวันที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับทีเชอร์ดารณีเช่นเคยในรายวิชานาฏศิลป์ไทยและหัวข้อในการเรียนสำหรับวันนี้นะคะคือเรื่องการแสดงพื้นเมืองสีภาคิวเดนต์ทราบไหมคะว่าในประเทศไทยของเราแบ่งออกเป็น4ีภาคหลักๆด้วยกันได้แก่ภาคอะไรบ้างนะ้ และการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคนั้นจะมีลักษณะเด่นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ I think can start can now we สวัสดี s <S ครับน้องๆวันนี้พี่ยักษ์รับอาสามาให้ความรู้น้องๆในหัวข้อเรื่องการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคการแสดงพื้นเมืองหมายถึง การแสดงที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นและตามพื้นที่ต่างๆของแต่และภูมิภาคโดยมีด้วยกันทั้งหมด4ภาคดังนี้ <S <S เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือภาคเหนือมีภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่ามีอากาศหนาวเย็นมีประชากรที่มีกริยานุ่มนวลงดงามมีสำเนียงการพูดที่น่าฟังดังนั้น การแสดงพื heavy, lush, ้นเมืองของภาคเหนือส่วนใหญ่จึงมีจังหวะที่ช้ามีท่ารําที่อ่อนช้อยนุ่มนวลการฟอนเล็บเป็นการฟอนที่มีดนตรีบรรเลงประกอบจะมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ การตีกองสะบัดใช้การตีกองสะบัดใช้ชเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนาซึ่งโดยทั่วไปมีลาในการตีมีลักษณะโลดผนเห้าใจต่อมาคือการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานจะมีลักษณะคล้ายๆภาคเหนือส่วนมากเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อพิธีกรรมทางศาสนา และความสนุกสนานลื่นเลืเล้งในเทศกาลต่างๆภาคอีสานมีการแสดงหรือการไล่ลำที่มีการกระแทกกระั้งตัวดีดขาขยับเอวขยับไหล่เน้นความสนุกสนาน <SF X> การเซิร์งสวิงการเซิร์งสวิงเป็นการฟ้อนลำที่จำลองเรื่องราวการหาสัตว์น้ำของชาวบ้าน โดยใช้สวิงเป็นเครื่องมือการเสิริกระติบข้าวการเสิริกระติบข้าวนิยมเล่นกันในโอกาสรื่นเริงต่างๆเพลงที่ใช้มีทำนองและจังหวะรุปเร้าผู้หญิงจะกระติบข้าวมาแขวนหรือสะพายไว้ข้างตัวแล้วเดินออกมาเต้นเซิง ภาคกลางมีภูมิประเทศเป็นทีร่ราบลุ่มมีแม่น้ำหลายสายจึงเหมาะแก่การทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนประชาชนอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์จึงมีการเล่นเล่นลื่นเลินในโอกาสต่งตางๆมากมายการเต้นกรรมรำเคียว <sock> การเต้นกรรมรำเคียวแต่เดิมประชาชนมีอาชีพการทำนาเป็นหลักและประกอบอกับการเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรอนจึงได้เกิดการเต้นกรรมรำเคียวขึ้นซึ่งในเนื้อเพลงแต่ละตอนจะสะท้อนให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านลักษณะาการรำไม่อ่อนช้อยเช่นการรำไทยทั่ว,วไปจะถือเอาความสนุกเป็นใหญ่ การรำวงคือการนรเล่นที่เป็นที่นิยมมากในภาคกลางโดยผู้รำจะจับคู่และรำตามจังหวะดนตรีหรือบทเพลงและสุดท้ายการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ภาคใต้เป็นนิมแดแห่งรูเกาะ และท้องทะเลแอนดงามภาคใต้มีการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมีจังหวะที่เร่งเรา้ากระฉับกระเฉงและเน้นจังหวะมาปวดท่งทำนองโดยมีลักษณะที่เด่นชัดของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีมีจังหวะที่เป็นสำคัญส่วนดีราท่ารำจะมีความคล่องแคล่วว่องไวและสนุกสนาน มนราเป็นการแสดงที่มีแม่บทท่ารำบทร้องเป็นกรสดผู้ร้องต้องใช้ปฏิพานไว้พิบสัรหาคำให้สัมผัสกันได้อย่างฉับไวให้มีความหมายทั้งบทร้องท่ารำและเครื่องแต่งกายตาริกิปัด เป็นการแสดงที่ใช้พัดประกอบการแสดงประกอบด้วยเพลงที่ไพเราะน่าฟังลีลาท่ารำจรึงอ่อนช้อยและเป็นการแสดงที่แพร่หลายกันในหมู่ชาวไทยมุสลิมว้าว ทั้งหมดนี้น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะซึ่งการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคนั้นเป็นมรดกทางวัฒนธรร,ธรมอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษไทยได้สั่งสมสร้างสารรค์และสืบทอดกันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้และรักในคุณค่าของศิลปะไทยแขนงนี้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และพร้อมที่จะสืบอทอดสมบัติของชาติสืบไปจะเห็นได้ว่าการแสดงในแต่ละภาคนั้นมีความแตกต่างกันออกไปมีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนกันนะคะเนื่องด้วยอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมภาษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในแต่ละภาคค่ะ สำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะแต่ทีเชอร์ขอฝากให้สตูเดน t ไปสืบค้นเพิมเ่มเติมเกี่ยวกับการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคนะคะขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากช่องทาง YouTube ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสตูเดน t See you next time Bye บาย